สวัสดีครับวิวกับผมนะครับ คนเมืองป้ากินป้าม่วนป้าแอลนะครับ วันนี้เขาก็ได้มาอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งครับที่เชียงใหม่ที่เราได้นอนเข้าดาวกันตะคืน อืม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาแอลเยี่ยมชม รีสอร์ท ไปเฮาพักกันตะคืน ว่าบรรยากาศมันจะดีขนาดไหน ป้า ที่ผมชอบมากเลยตรงนี้เลยครับ วันนี้ก็จะเป็นบ่อผานะครับ ผม นี่ผา นักขนาด ข้างๆก็จะเป็นการทุ่งนะครับ ก็จะมาเยี่ยมชมกัน บรรยากาศหมอ นี่จะเป็นสระกลางน้ำนะครับผม โอ้ใครมานั่งกินข้าววะนั่น โอ้ยเนาะใครมานั่งกินข้าววะนี่ น้ำควายฟ้า อืม หัวป๋า คืนที่เราเข้าดาวกันก็คือตรงที่สลาพุ่นนะครับ เขาก็ได้นอนพักกันดีข้างบนนะครับชั้นสองนะครับเมื่อคืนครับ เราจะไปดูที่อื่นกันต่อไปโอ้มันออกจากนี้มาแล้วนี่ บ่อป่าครับ แล้วก็น้ำตกปูนะ พอไกลๆนี่งาม นี่บ่อป่าครับ นี่เลยนะครับวิวบรรยากาศดีๆเฮาย้ำสายนะครับเนาะ ว่ากันไปครับว่ากันไป มีโอกาสคนได้เป็นเจ้าของก็เปิดนะครับเนาะ โอ้ หันหน้ามาถึงเข็ดโดดบัดโร คืนเขาก็ได้พักกันอยู่ที่ตรงบนนี่นะครับ โดดใส่คำหน่อฟอง เดี๋ยวจะโดดเหมือนกันนะ พูดนะครับที่ห้างนะครับ ที่โล่งนี่ครับเดี๋ยวเข้าดังแต่คืนนะครับก็จะเป็นตรงนั้นครับ ตรงร้านนี่เลยครับ นี่ด้านนี้เลย การข้างนอก วิวรอบๆนะครับ โอเคครับผมสวยงามขนาด สวยงามตระการตา สำหรับแค่นี้ก็อย่าลืม ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเรากด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ โอเควันนี้สำหรับวันนี้ ผมคนเมืองป้ากินป้าม่วนป้าแอลก็ได้ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ